สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงาน Duballclub นะครับสำหรับพานี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกประจำวันที่ 28 เดือนตุลาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่โปลิศเทโรเจอกับทางด้านหนองบัวพิชญ FC นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตรงนะครับผมส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามกีฬาบุญญาจินดา อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับทางด้านโปลิศเทโรนะครับชนะไป 3 นัดส่วนทางด้านหนองบัวพิชญ FC นะครับชนะไป 1 นัดแล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 1 นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับทางด้านโปลิศเทโรตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 8 ภายใต้การนำทัพของกุนซือรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคก็เพิ่งพาลูกทีมนะครับบุกไปเอาชนะลำปาง FC ไปด้วยสกอร์ 3-1 ในรายการลีกล่าสุดนะครับสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดแผนการเล่นในวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยจะวางสินทวีชัยหทัยรัตนากุลนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้เอกชัยสำเลกับเฉลิมศักดิ์อักขีแล้วก็ไอแซคฮอนนี่และสัญชัยนนทศิลาลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านณัฐวุฒิมูลสุวรรณกับสิทธิโชคทัศนัยและเลสลี่อับโบและเดนิสดาเบลายคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้เจนพบโพขีกับดานิโลโอลิเวล่าลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ส่วนทางด้านหนองบัวพิชญ FC นะครับตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 16 ภายใต้การนำทัพของกุนซือธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลก็เพิ่งพาลูกทีมนะครับเปิดบ้านแพ้กับลำพูนวอริเออร์ไปด้วยสกอร์ 1-0 ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพราะว่าไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านหนองบัวพิชญ FC นะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางกิติคุณแจ่มสุวรรณนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับจะให้ซีเกตหมัดปูเตะกับวัฒนาภายนุ่มแล้วก็ฮอยเก้เฟลิเป้และสถาพรสีแดงลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านณัฐวุฒิคำลินและเลออนเจมคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้จิรพันธ์ผาสุขันกับอิสลามบาตานและบาลอสทาเดลี่ลงทำหน้าที่เป็นสามประสานแนวรุกแล้วก็จะให้โจนาธานเฮดลงยืนหน้าเป้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับทางด้านโพลิเทโลนะครับฟอร์มเก่งก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่คว้าชัยชนะมาแล้ว2เกมติดทำให้เวลานี้นะครับทีมก็เริ่มมั่นใจและลงตัวมากยิ่งขึ้น และเกมนี้นะครับได้เล่นในถิ่นนะครับก็หวังว่าคว้าชัยอย่างต่อเนื่องส่วนหนองบัวพิชญ FC นะครับฟอร์มก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับหลังจากคว้าชัยชนะมาเพียงแค่นัดเดียวนะครับจาก10นัดที่ลงเตะ แถมทีมตอนนี้ก็ยังอยู่บ๊วยของตารางนะครับแล้วก็ในเวลานี้อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบศักยภาพทีมของนักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับยังมองว่าทางด้านโพลิศเทโรนะครับที่เหนือกว่า แถมยังลงเล่นในถิ่นด้วยนะครับดูแล้วน่าจะบุกใส่แหลกแน่นอนทางด้านหนองบัวพิชญะนะครับที่มีปัญหาในเกมรับตลอดเกมแน่นะครับอีกทั้งสถิติที่ยังข่มกันแบบมิดด้ามอีกด้วยดูแล้วนัดนี้นะครับยังไงต้องได้3แต้มแน่นอนนะครับสำหรับผลสกอร์ที่คาดไว้นะครับก็เป็นทางด้านโพลิศเทโรนะครับชนะ 2-0 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่โปลิศเทโรเจอกับทางด้านหนองบัวพิชญ FC นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตรงนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม